นี่บอกพี่เสือนะ แต่ว่าฉันแบบ ฉันมาโดนพี่ซอกตกจริงๆหรอ แต่พี่เสือเขาหล่อจริงๆนะเนี่ยมุมเนี้ยนี่มุมนี้หล่อมากเลย เฮ้ยน่ารักอ่ะ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับฟุกในช่องซิลเวอร์แบบนี้ วันนี้เราจะมาดู tmi Log อี พี ที่สามนะครับเป็นโยชิแคมนั่นเองนะจ๊ะทุกคน ตอนแรกก็คิดว่าแบบบอกตัวเองว่าแบบเออคงเดาไม่ถูกหรอกว่าเขาจะลงอะไรยังไงบ้างใช่ไหมสรุปก็คืองงงงจริงแล้วคือดูเวลาใช่ป่ะแต่ละ อี พี ก็คือ rate แบบ ไม่เท่ากันไม่ไม่ไม่ได้ใกล้เคียงกันมากขนาดนั้นตอนแรกคิดว่าแบบเอ้ยจะเจ็ดก็แบบอาจจะแบบเจ็ดนิดนึงเจ็ดเกือบแปดแบบเจ็ดต้นๆอะไรเงี้ยไม่เลยอินดี้มากแล้วแต่ค่ายเขาจริงๆนะครับทุกคนว่าแบบจะเป็นอะไรยังไงจะลงวันไหนจะสั้นยาวขนาดไหนคอนเทนต์อะไรยังไงก็คือแล้วแต่เลยอะว่าแบบใครจะถ่ายมานานขนาดไหนนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้รีบไปดูดีกว่าฟุกดูในช่องซับไทยนะครับช่องขุมซับนั่นเองฟุกจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยแล้วก็ถ้าใครดูคลิปนี้เสร็จเนี่ยลองเข้าไปแบบปั่นวิว official ของน้องสักนิดนึงฟุกก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนกันนะครับทุกคนแบบไปเพิ่มยอดวิวให้น้องหน่อยแล้วคือชื่อคลิปในช่องขุมทรัพย์เนี่ยเขาบอกออกเดทกับพี่เสือเลยหรองั้นรีบไปดูกันดีกว่านะครับทุกคนแต่ว่าก่อนจะไปดูอย่าลืมกด subscribe ฟุกด้วยกดกระดิ่งกันไปด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับทุกคนวันนี้รีบไปดูกันดีกว่า มันแบบเลยหรอออกเดทหรอเลยหรอ เลยหรอ ชวนไปกินข้าวโอ้ยมุมเมื่อกี้หล่อมาก
Hello YouTube. 네, 안녕하세 요.
ฮัลโหล YouTube
오늘 시호랑 여의도 산책을 갔습니다. 아까 그쪽에 보름달이 있었거든요. 근데 그게 갑자기 안 보이게 돼가 지고 시 호도 속상 하죠?
โอ้ยพามาดูแม่น้ำด้วยอ่ะ
똑땅 똑땅 똑땅. <laughs> 여기 진짜 이쁘다. 야경.もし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 今
Oh man.
지금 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 right now. Wow. 네,거 의 이 세계의 아름다운 것은 카메라에 못 담깁니다.
อะไรกันหรอ
그럼 이거는?
응? 이건 멋있어서 담길 수가 있어요.
아,
시호
어.
지금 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 right now. Wow. 네, 거의 이 세계의 아름다운 것은 카메라에 못 담깁니다.
อ๋อ
그럼 이거는?
응? 이건 멋있어서 담길 수가 있어요.
아,
시호
어.
안녕하세요. 제가 오늘 가고 싶었던 데가 있는데 비욘드 로드 가서 되게 힐링 받고 오겠습니다. 혼자. 도착했습니 다.
แกหล่อเนาะ
비욘드 로드 가시죠.
อุ้ย ตกใจ พาไปเที่ยว เป็นร็อกแบบร็อกจริงๆ
오늘은 시호가 나베를 만들어준다고 하네요. 그래서 오늘 게스트,
야, 이게 뒤에는?
아, 게스트를 불렀습니다.
ลุงนี้หล่อเนาะ
안녕 하십니까? 주스! 요새 시호가 자주 놀러 오는데 맨날 게임하다가 오늘 이제 요리를 한번 해주겠다 해서 오늘 먹기로 했습니다.
음.
버섯!
맞아!
예미?
น่ารักอ่ะ
Microphone put it on speaker.
แรปด้วยนะเขาแรปเขาแรปไลน์สองคนนี้เออ เขาต้องแรปซะหน่อย เฮ้ยดูแขนพี่เสือดิ น่ารักอ่ะ
Microphone put it on speaker.
나베.
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
잘 먹겠 습니다.
いただきます。
마쇼 감사합니다. 네,
먹어보세요.
맛있게 먹어볼게 요.
Yummy.
맛있게 먹을게요. 일본에서 가 져온
จุน น่ารักเอ็นดูอ่ะ
진짜 맛있어.
이거 엄마가 보내줬어.
그러니까 어머니 감사합니다, 요시 어머니.
감사합니다.
네.
나이스.
우리 숙소에서 요리 이렇게 한 거 처음이야.
응.
진짜.
시호가 오늘 처음으로 와가지고
อ๋อ
해주신
อ๋อเหรอตอนแรกคิดว่าแบบทำบ่อยอะไรอย่างงี้
해주 셨지.
응, 해주셨
해주셨죠?
이 형.
아, 진짜 이렇게 한 거 처음.
감사합니다.
네.
나이스.
우리 숙소에서 요리 이렇게 한 거 처음이야.
응.
진짜.
อ๋อเหรอ
시호가 오늘 처음으로 와가지고 해주신 해주신
해주셨지.
น่ารักอ่ะคือแบบเอาจริงๆเนี่ยดูอย่างเงี้ยทั้ง
해주셨 이 형.
나 배고 파.
วันเนี่ยติดไปเลย ยี่สิบสี่ชั่วโมงดูได้
언제 까지 먹게 해줘. 나 배고파.
이렇게 행복한 좌석에 전
아, 진짜 해주신 거지. 나 배고파.
언제까지
먹게 해줘. 나 배고파.
เฮ้ยน่ารักอ่ะเอาอีกแล้วอ่ะ
이렇게 행복한 좌석 에 전 앉아 있습니다.
잘 먹었 습 니다.
นี่บอกพี่เสือนะแต่ว่าฉันแบบ
언제까지
ฉันมาโดนพี่ซอกโตจริงๆหรอ
해주 셨죠?
나 배고파.
언제까지
먹게 해줘. 나 배고파.
이렇게 행복 한 좌석 에 전 앉아 있습니다.
เฮ้ยน่ารักอ่ะ ฉันว่าพี่เสือโตเออไม่ใช่พี่เสือฉันว่าพี่ซอกโตหรอ
잘 먹었 습니 다.
아,
นี่แบบ
싫어. 준규 일 등이야? 그러니까 무슨 일이야?
หน้าแต่ละคนแบบ
준규 일 등이라고? 준규 이리 와.
แต่พี่เสือเขาหล่อจริงๆนะเนี่ยมุมเนี้ย
얼굴 두 개 있는 거 먹
นี่มุมนี้หล่อมากเลย
가져가지 좀 마.
อุ้ยหล่อมาก
요식 군다. 나 아니야, 나 아니야. 다 보내.
อุ้ยหล่อจริงๆ
준규 일 등이라고? 준규 이리 와. 준규 이리 와.
หล่อมาก
얼굴 두 개 있는 거 먹 어.
นี่มึงโอ้โหดูสันจมูกสิหนู
가져가 지 좀 마.
ดูโครงหน้าสิหนู
요식 군다. 나 아니야, 나 아니야. 다 보내.
อุ้ยหล่อมากเลยอะมุมเนี้ย
오! 와, 요시 또 일 등이야? 사 등 했어. 일 등이었는데. 야,
지금 홍대로 가는 길인데
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
홍대에서 뭐 하려 하냐면 빈티지 샵
โอ้ยได้แบบเออได้แบบไปเที่ยวไปอะไรอย่างงี้ด้วยนะแบบไปคนเดียวเลยอ่ะ
아이 쇼핑 느낌으 로 많이 살지 모르 겠는데
เฮ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ย ฉันตกใจเลย โอ้ย
그대로
โอ้ยหล่อ
왔어요.
ไม่
너무 마음에 들어가지고
ตอนนี้หน้าเล็กมากเลยอ่ะ
지금부터 작업실에서 그림을 그리려고 하 는데 여기에다가 제 그림을 그리도록 하겠습니다.
ตอนนี้แบบเออแบบคางแบบ
음악이 필요해요.
มีเพลงกล่อม จริงปะ เพลงโดยโยชิเลยนะ โอ้ยแบบติดมากอ่ะโอ้ย มาเสยผมอีกอะไรอีกอ่ะ อันนี้ฉันเห็นมีมแล้วไม่ใช่อะไรหรอกนะ น่ารักอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ย
그래?
ยิ้มเมื่อกี้น่ารักอ่ะ
그래.
그래?
그래.
좋은데요? 여러분 이게 요시 형 이 그렸답니 다.
ต้องชมพี่เขาสิ
그렸 답니다. 이게 요시 형의 심장을 표현한 그런 작품이에요. 이게 원래 흰색, 흰색과 <laughs> 흰색과 검정색이거든요.
다시 좋은 노래
노래
쓰러.
행복하러 가겠습니다.
네, 행복, 행복하러 가 계세요.
요, 거의 여, 여기는 작업실이 아니라 미술관 아니에요?
아닙니다. <laughs> 전 작업실.
요시 형의 그림의 특징 하나 있어요.
어.
마지막에 사인 적혀 있다는 걸.
어, 맞아. 어, 잘 안 해.
아,
อ๋อ
이로 말하는 걸.
좋습니다.
진짜 진짜. 어때요?
น่ารักโอ้ยน่ารักอ่ะ
저랑 데이트 한 느 낌이 났으면 좋겠어서 이렇게 많 이 찍었습니 다.
ตอนนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอดูขอแบบ อีกนิดนึง
어때요?
เนี่ยเนี่ยน่ารักอันนี้น่ารัก
저 랑 데이트 한 느낌이 났으면 좋겠어서
โอ้ยจริงป่ะ
이렇게 많이 찍었습니다.
เฮ้ยน่ารักอ่ะโอ้ยตายแล้ว
그러면 앞으 로도 저희 사랑하는 거 잊지 마시고 좋아요, 구독, 그리고 트위터 팔로우, 저희 노래 재생까지
เฮ้ยหล่ออ่ะ
많이 부 탁드립니다.
เฮ้ยมือยังเลยอยู่เลยเฮ้ยน่ารักอ่ะโอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะเอาจริงทุกคนฟุกอ่ะไม่คาดคิดเลยตั้งแต่ตั้งแต่ อี พี พี่ซอกแล้วฟุกฟุกไม่คิดว่าฟุกแบบจะสามารถลื่นไหลแล้วก็กรีดทุกคนได้ขนาดนี้พอแบบเหมือนพอมันเป็นแบบ vlog เดี่ยวใช่ปะเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นตัวของเขามากอะรู้สึกตั้งแต่ อี พี พี่ซอกแล้วคือพี่ซอกแบบน่ารักมากฟุกก็แอบกรีดพี่ซอกจนแบบบางคนบอกว่าฟุกแบบโดนตกแล้วหรือเปล่าใช่ไหมพอมาดูพี่เสืออีกรู้สึกแบบเอ้ยเออพี่เสือก็น่ารักเขาก็มีมุมน่ารักของเขาอะแล้วเราก็แบบเราก็อินไปด้วยอะตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะอินขนาดนี้แต่แบบก็น่ารักจริงๆแล้วพอแบบ อ๋อไม่รู้ไม่รู้อีกแล้วหัวใจแล้วรัก TREASURE จบต้องบอกไปเลยว่ารัก TREASURE สิบสองคนแค่รักใครมากสุดทุกคนก็น่าจะรู้นะครับทุกคนแต่คือน่ารักจริงๆอ่ะถ้าแบบใครเมนพี่เสือคงแบบตุยแหละเพราะว่าฟุกยังรู้สึกแบบเขาน่ารักมากอ่ะขนาดไม่ใช่เมนฟุกอ่ะทุกคนมันแบบ ตอนแรกเราก็ไม่รู้มันรู้จักชื่อคลิปใช่ไหมแบบออกเดทกับพี่เสือตอนแรกเราก็ไม่รู้อะไรพอมาบอกตอนหลังแบบเขาอยากให้มันเป็น feel เหมือนเดทกับเขาเขาก็เลยแบบพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นเขาก็เลยถ่ายมาเยอะเขาก็บอกว่าเขาถ่ายมาเยอะนะแบบอยากให้เห็นไลฟ์สไตล์มุมนู้นมุมนี้มุมนั้นแล้วคือแบบดูอบอุ่นอะแพ้อะทุกคน ไปดีกว่าวันนี้มากันแบบแค่นี้นะครับเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกด subscribe ฟุกด้วยกดกระดิ่งกันไปด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับทุกคนอย่าลืมไปดูคลิป official ของน้องๆด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรยังไงนะครับทุกคน รอติดตามจ้ะบ๊ายบาย
넌 마치 beautiful danger 쳐다볼 수 없어. 너무 눈부신 halo 눈을 가려봐도 숨겨봐도.